นี่ก็ผ่านมา 365 วันแล้วค่ะ ที่นัทได้เปลี่ยนสถานะตัวเองจากคนที่นั่งชม YouTube มาเป็นคนที่โพสต์วิดีโอลงมาใน YouTube ให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ ก็ได้ลองทำอะไรที่ชีวิตไม่เคยทำเต็มไปหมดเลยค่ะ ได้ใช้ซอฟต์แวร์ที่ไม่คิดว่าชีวิตนี้ฉันจะต้องมาหัดใช้มันนะคะ ได้รู้จักกับอุปกรณ์หน้าตาแปลกประหลาดที่ตอนนี้ก็มีอยู่เต็มบ้านไปหมดนะคะ ได้มีช่วงเวลาดีๆ มีช่วงเวลาที่หนักใจ มีช่วงเวลาที่ งงมากว่าแบบทำไมมาถึงออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ก็ 1 ปีกับ 52 คลิปที่ผ่านมา นัทได้เรียนรู้อะไรบ้างจากการทำ YouTube หยิบเครื่องดื่มของคุณเตรียมไว้ให้พร้อมค่ะ วันนี้อยู่ดีๆคุยกันเรื่องนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ นัทอยู่ดีๆ ดูแลอารมณ์จัดการตัวเองในชีวิตประจำวันค่ะ นัทเคยทำคลิปสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้จาก 6 เดือนที่ทำ YouTube เอาไว้แล้วนะคะ จะเรียกว่าคลิปนี้เป็นภาคต่อของคลิปนั้นก็ได้ค่ะ ขอเริ่มต้นจากเรื่องน่ายินดีก่อนเลยนะคะ นั่นก็คืออยู่ดีๆ Live Well ตอนนี้เรามี 3,000 Subscriber ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ กดแชร์ เขียนคอมเมนต์ แล้วก็กด subscribe นะคะ โดยเฉพาะท่านที่แชร์คอนเทนต์ แชร์วิดีโอของช่องนี้ออกไปให้เพื่อนๆของคุณได้รับชมด้วย ไม่ว่าจะทาง Facebook ทาง LINE หรือว่าช่องทางอื่นๆนะคะ ขอบคุณที่เห็นคุณค่าของเนื้อหาของช่องนี้ แล้วก็ส่งต่อวิดีโอนี้ออกไปให้เพื่อนๆของคุณรับชมด้วย ขอบคุณมากๆเลยค่ะ คือต้องเล่าย้อนอย่างนี้ค่ะ นัทยังจำได้เลยว่าตอนวันสิ้นปีอะช่องนี้ยังมียอด Subscriber อยู่ที่ 1,700 ซับอยู่เลยค่ะ นัทอะตอนนั้นก็ขอตก คิดว่าเราคงไม่สามารถทำถึงยอดขั้นต่ำที่ YouTube กำหนด 3,000 Subscriber ภายใน 12 เดือนได้แน่ๆเลย ก็คิดว่าคงทำไม่ได้แล้วนะคะ แต่พอข้ามปีใหม่มาปุ๊บเนี่ย ตัวเลขยอด Subscriber ก็ขึ้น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 แบบ แล้วเราก็แตะ 3,000 Subscriber ได้ใน 2 สัปดาห์ เราก็ส่งให้ยอดรับชมอะแตะตัวเลขขั้นต่ำของ YouTube ที่ 4,000 ชั่วโมงได้ภายใน 2 สัปดาห์ด้วยเหมือนกัน ดังนั้นเราไม่รู้จริงๆค่ะ <laughs> ว่า ผู้ชมของเราเนี่ยจะโผล่มาเจอช่องเราเมื่อไหร่นะคะ สิ่งที่นัทสามารถทำได้ก็คือทำสิ่งที่เราทำอยู่แล้วเนี่ยทำต่อไปจนกว่าจะถึงวันที่เขามาเจอเราค่ะ คืออัลกอริทึมของ YouTube มันเป็นอะไรที่เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะคะ ไม่ได้อยู่ในความควบคุมของเรา คือวันหนึ่งเขาอาจจะเลือกโปรโมทคอนเทนต์ของช่องเรา แต่ว่าถ้าวันหนึ่งเขาเปลี่ยนค่าอัลกอริทึมแล้วก็อาจจะไม่มีใครเห็นคลิปของช่องเราเลยก็ได้ค่ะ ดังนั้นนัทถึงรู้สึกขอบคุณมากๆเลยที่ทุกท่านเลือกแชร์คอนเทนต์ของช่องนี้ออกไป ให้ผู้คนในแวดวงของคุณได้รู้จักช่องนี้ การที่มีผู้คนหน้าใหม่ๆแวะเวียนผ่านเข้ามาที่ช่องอยู่ดีๆเนี่ยก็เลยทำให้เราสามารถผ่านเกณฑ์ขั้นต่ำของ YouTube ได้นะคะ ก็เลยเป็นผลทำให้ตอนนี้ช่องอยู่ดีๆ Live Well สามารถมีปุ่ม Super Thanks ไว้ในครอบครองแล้วค่ะ ปุ่มนี้เป็นปุ่มที่เคยมีคนถามหานะคะ ว่าช่องนี้ปุ่มนี้อยู่ตรงไหนนะคะ ตอนนั้นมันยังไม่ผ่านเกณฑ์ขั้นต่ำค่ะ แต่ว่าตอนนี้ผ่านแล้วนะคะ ปุ่ม Super Thanks มันดียังไง ปุ่ม Super Thanks ก็จะทำให้คุณสามารถเลี้ยงกาแฟหรือว่าซื้อหนังสือให้นัดได้ง่ายๆค่ะ ตัวนัทเองดื่มกาแฟแล้วก็อ่านหนังสือทุกวันอยู่แล้วนะคะ ค่ากาแฟค่าหนังสือจากทุกท่านก็จะมาเป็นส่วนช่วยทำให้นัทสามารถทำช่องนี้ต่อไปได้นานๆค่ะ เรื่องถัดมาที่นัทได้เรียนรู้ก็คือเรื่องเกี่ยวกับปกคลิปค่ะ อย่างที่เล่าไปในตอนครบ 6 เดือนนะคะ ว่ามันมีสิ่งที่เรียกว่าปกคลิปอยู่ ถ้าคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้ของช่องเนี่ย คุณก็คงจะสังเกตเห็นว่าปกคลิปของช่องนี้มีความเปลี่ยนแปลงในช่วงที่ผ่านมานะคะ คือถ้าเป็นคลิปเก่าๆเนี่ย ปกคลิปของเราก็จะเป็นรูปหน้านัทเนี่ยค่ะ โพสท่าต่างๆนะคะ เพื่อสื่อสารเนื้อหาของตอนนั้นว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะ แต่ว่าจุดเปลี่ยนค่ะ มันมาถึงตอนที่ตอนนั้นทำคลิปเกี่ยวกับเรื่อง empathy นะคะ ตอนที่ทำ empathy ที่มีต่อตัวเองเนี่ย นัทก็ยังใช้หน้าตัวเองเป็นนางแบบบนปกคลิปอยู่นะคะ แต่พอถึงตอนที่ต้องทำ empathy ที่มีต่อคนอื่นน่ะ นัทคิดอยู่ 3 วันน่ะ นัทคิดไม่ออกว่าแบบฉันจะต้องโพสท่ายังไงเพื่อสื่อถึง empathy ที่มีต่อคนอื่น มันคิดไม่ออกจริงๆค่ะ แล้วมันก็แวบขึ้นมาค่ะว่าแบบ อ่ะ ตอนนี้ฉันก็ใช้ AI เจนภาพพอได้แล้วนี่ ทำไมไม่ให้ AI เจนภาพ แล้วก็เอาภาพนั้นมาทำหน้าปกล่ะ แล้วพอลองทำออกมานะคะ นัทก็รู้สึกว่า มันก็ใช้ได้นะ มันก็ไม่เหมือนกับคนอื่นๆที่ทำปกคลิปด้วยก็ดูไม่เหมือนคนอื่นเลย แล้วมันก็สื่อสารชัดเจนด้วย นัทก็เลยใช้ภาพที่เป็นลักษณะภาพวาดที่ AI เจนให้ทำปกคลิปนับแต่นั้นนะคะ แล้วตอนนี้คุณก็จะเห็นว่าลักษณะปกคลิปของช่องอยู่ดีๆมันก็จะมีหน้าตาคล้ายๆกันแบบนี้ ซึ่งมันสะดวกกับผู้ชมด้วยว่าพอมีคลิปใหม่แนะนำขึ้นมาแล้วเห็นภาพลักษณะแบบนี้ก็จะรู้เลยว่าอ่ะคลิปใหม่ของช่องอยู่ดีๆ Live Well นี่นา ส่วนตัวนัทเองเนี่ยก็ อะไรก็ตามที่ทำให้นัทไม่ต้องโพสท่าถ่ายรูป <laughs> คือดีทั้งนั้นค่ะ เรื่องที่3ที่นัทได้เรียนรู้ก็คือรู้จักกับเข้าใจไม่เหมือนกัน คุณเคยฟังเรื่องนกของริชาร์ดไฟแมนไหมคะ ริชาร์ดไฟแมนเป็นนักฟิสิกส์รางวัลโนเบลค่ะ เขาบอกว่า คุณเห็นนกตัวนั้นไหม คุณรู้ไหมว่ามันคือนกอะไร คุณสามารถบอกได้ว่า อ๋อ นกตัวนี้เนี่ย ถ้าเป็นภาษาเยอรมันเรียกแบบนี้นะ ถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นเรียกแบบนี้นะ นั่นคือคุณรู้จักชื่อของมัน แต่ถามว่าคุณเข้าใจนกตัวนี้ไหม คุณสามารถบอกได้ไหมว่ามันฟักไข่เมื่อไหร่ มันกินอะไรเป็นอาหาร แล้วมันสอนลูกนกที่เพิ่งฟักตัวออกมาจากไข่ ให้บินข้ามทวีป บินข้ามมหาสมุทรไกลๆ ไปอีกซีกโลกหนึ่งได้ยังไง คุณไม่รู้เลย เพราะคุณไม่เข้าใจ ในชีวิตของเราอ่ะมีสิ่งที่เราคิดว่าเรารู้แล้วเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะคะ คำสามัญที่ใช้ในชีวิตประจำวันอย่าง productivity burnout ขี้เกียจ อิจฉา แต่ถ้าถามว่าแล้วมันคืออะไรอ่ะ มันเกิดขึ้นได้ยังไง เราไม่มีสิ่งนี้ได้ไหม สามารถทำสิ่งนี้ให้มันดีขึ้นได้ไหม เราต้องทำยังไง รู้กับเข้าใจ มันไม่เหมือนกัน จุดชี้วัดว่าเรารู้หรือว่าเราเข้าใจกันแน่ อยู่ที่คุณสามารถอธิบายสิ่งนี้ออกไปในภาษาง่ายๆ ให้คนที่ไม่เคยรู้จักสิ่งนี้มาก่อน เข้าใจได้หรือเปล่า คนที่เขาเข้าใจแล้วเขาก็จะสามารถบิดประยุกต์ยกตัวอย่างเปรียบเทียบ หรือว่านำเรื่องนี้ไปใช้ในบริบทที่แตกต่างไปจากเดิมได้ เพราะว่าเขาเข้าใจแล้วไง พอมาทำ YouTube เนี่ยมันก็คือการบังคับให้ณัฐย้อนสำรวจความคิดของตัวเองถึงสิ่งที่ณัฐคิดว่าตัวณัฐเองรู้แล้วนะคะ การที่เราจะทำแบบนั้นได้เราก็ต้องแผ่กางสิ่งที่เราคิดว่าเรารู้แล้วออกมาให้หมด แล้วก็ลำดับความคิดออกมาเป็นส่วนๆ แล้วก็เชื่อมโยงลำดับความคิดเหล่านั้น เพื่อถ่ายทอดออกมาให้ทุกท่านรับฟัง แล้วพูดในภาษาที่ทุกท่านเข้าใจด้วยได้ง่ายๆนะคะ พอทำคลิปออกมา 52 คลิป ก็คือการได้ย้อนสำรวจตัวเอง 52 ครั้งค่ะ เนื่องจากช่องอยู่ดีๆ Live Well เป็นช่องเกี่ยวกับการรู้จักตัวเอง ดูแลตัวเอง แล้วก็จัดการตัวเองนะคะ การได้ย้อนสำรวจตัวเองแบบนี้เนี่ย ก็เลยทำให้ณัฐได้อุดรูรั่วของสิ่งที่ณัฐคิดว่าตัวเองรู้แล้วเนี่ยไปทีละจุดทีละจุดค่ะ เรื่องที่ 4 คือเรื่องการจัดการอารมณ์ค่ะ คนทำ YouTube ทุกคนได้เจอสิ่งนี้แล้วก็เรียนรู้สิ่งนี้กันมาอย่างเจ็บปวดนะคะ คือทุกครั้งที่เราทำคลิปเราก็มีความตั้งใจแบบตั้งใจมากๆอยากให้คลิปออกมาดีใช่ไหม แล้วพอเรากดเผยแพร่คลิปนี้ออกไป เราก็อยากจะรู้ไงว่าผู้ชมจะมีการตอบรับตอบสนองเราเป็นยังไงบ้าง คนดูเยอะไหม กดไลค์หรือเปล่า มีใครไม่เขียนคอมเมนต์บ้างแล้วหรือยังนะคะ ซึ่งถ้าคลิปไหนที่ผลตอบรับดี มันก็ทำให้เราดีใจแบบลิงโลดไปได้แบบเป็นสัปดาห์ แต่ว่าถ้าคลิปไหนอะ performance ออกมาไม่ดีอะเราก็จะ คอตก เสียใจ ผิดหวัง ณัฐได้เรียนรู้ว่าที่ณัฐหยิบมือถือขึ้นมาคอยเช็คการตอบสนองของทุกๆคลิปเนี่ย ที่จริงแล้วมันก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาของมนุษย์นี่นะ มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ อยากจะได้รับการตอบสนองที่ดีจากผู้คนอยู่แล้ว คุณลองคิดภาพตัวเองตอนโพสต์ Facebook IG หรือว่า X ก็ได้ คุณเองก็อยากดูการตอบสนองของเพื่อนๆเหมือนกันใช่ไหมคะ ว่าจะมากดไลค์หรือเขียนคอมเมนต์หรือกดแชร์กันเท่าไหร่ ทำไมคุณถึงรอการตอบสนองแบบนั้นล่ะ คำตอบก็คือเพราะว่ามนุษย์ต้องการได้รับการยอมรับจากคนอื่นไงคะ ถ้าอธิบายง่ายๆก็คือมันคือ ขั้นที่3ของลำดับขั้นความต้องการของมาสโลว์นั่นเอง พอทำ YouTube มา 1 ปีเนี่ยก็ทำให้ความสามารถในการจัดการอารมณ์ตรงนี้เนี่ยทำได้ดีขึ้นมากนะคะ ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเรามีข้อมูลหลังบ้านมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ เราก็เลยทำให้ณัฐสามารถมองเห็นเทรนด์ของช่องตัวเองได้ แล้วมันทำให้เราสามารถกะคร่าวๆได้ว่าเวลาทำคลิปคลิปนึงออกมาเนี่ยยอดวิวตามปกติของเราควรจะได้เท่าไหร่นะคะ ถ้าทำคลิปออกมาเราได้ยอดวิวเท่านี้ณัฐก็ดีใจแล้วนะคะ แต่นานๆทีเนี่ยมันก็จะมียอดวิวที่แบบสูงโดดเด่นแบบเด้งขึ้นมาเลยเนี่ย ก็ถ้ามีคลิปแบบนั้นโผล่มาก็จะรู้สึกดีใจนะคะ แต่เราก็จะรู้ว่าอันเนี้ยเรียกไม่ปกติ ปกติคือฉันควรต้องได้เท่านี้นะคะ คลิปที่มันโดดแบบตัวเลขยอดวิวโดดเยอะๆมากๆแบบนั้นนะจะโผล่มาแค่ไตรมาสละ 1-2 คลิปเท่านั้นเองแหละค่ะ อันนี้สำหรับกรณีช่องอยู่ดีๆนะคะ การที่เราเห็นเทรนด์ของช่องตัวเอง เราเข้าใจเทรนด์ของช่องตัวเองแบบนี้ มันทำให้เราไม่คาดหวังมากเกินไป แล้วพอเราไม่คาดหวังมากเกินไป เราก็จะรู้สึกสบายใจ แล้วเราก็รู้สึกขอบคุณกับความปกติยอดวิวที่ได้รับตามปกติธรรมดาของเราในทุกๆสัปดาห์ค่ะ เรื่องที่ 5 ที่ณัฐได้เรียนรู้ก็คือ ที่จริงอาจจะมีคนข้างนอกนั่นที่เขารอฟังเสียงของเราอยู่ก็ได้ อันนี้เป็นมุมมองที่แบบตรงข้ามกับตอนก่อนที่จะเริ่มทำ YouTube เลยนะคะ เพราะว่าก่อนเนี้ยก็จะกลัวคนวิจารณ์ค่ะ กลัวทัวร์ลงค่ะ กลัวโลกแตกค่ะ อย่างที่เล่าไปในตอนครบรอบ 6 เดือนนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ณัฐได้เรียนรู้จาก 1 ปีที่ทำตรงนี้มาก็คือว่า ที่จริงแล้วอ่ะอาจจะมีคนที่เขารอคอยจะได้ยินเสียงของเราอยู่ก็ได้นะ เขาต้องการฟังเสียงของเราที่ไม่เหมือนใคร มุมมองของเราที่ไม่เหมือนใคร วิธีคิดของเราที่ไม่เหมือนใคร วิธียกตัวอย่างของเราที่ไม่เหมือนใคร ก็ไม่รู้หรอกว่าทำไมจะต้องมาฟังใหญ่คนนี้พูดด้วย แต่ฟังเราก็เข้าใจ เราก็หยิบไปใช้ให้เกิดประโยชน์จริงในชีวิตประจำวันได้ อย่างที่ณัฐบอกอยู่ตลอดนะคะว่ามันไม่มีวิธีการที่ดีที่สุดหรอกค่ะ มีแค่วิธีการที่เหมาะสมที่สุดสำหรับตัวคุณเท่านั้น และวิธีการนำเสนอแบบช่องอยู่ดีๆ live well เนี่ย ณัฐก็คิดว่าไม่ใช่ว่ามันจะเหมาะกับทุกคนหรอกค่ะ เพราะว่าก็คงไม่ใช่ทุกคนที่จะรับได้นะคะ กับช่องที่มีตัวการ์ตูนแบบโผล่ออกมาเต็มไปหมดแบบนี้นะคะ ก็ถึงณัฐจะเป็นคนแบบนี้ ทุกท่านก็ยังคอยติดตามแล้วก็ให้กำลังใจมาตลอด 1 ปีที่ผ่านมาก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ที่อยู่ใต้คลิป ขอบคุณสำหรับท่านที่อีเมลเข้ามาหรือว่าทักทายเข้ามาทาง inbox ของ Facebook นะคะ ช่องอยู่ดีๆ live well ก็ยังเป็นช่องน้อยๆที่ยังต้องอาศัยพลังเชียร์แล้วก็พลังแชร์ของทุกคนให้เจริญเติบโตต่อไปค่ะ แล้วคุณล่ะคะจำได้หรือเปล่าว่ามาเจอช่องอยู่ดีๆที่ตอนไหน หรือว่าคุณชอบตอนไหนของเราเป็นพิเศษ เขียนมาเล่าให้ฟังตรงช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ณัฐจะรออ่านอยู่ค่ะ ขอบคุณที่ใช้เวลาอยู่ด้วยกัน ขอบคุณที่ติดตามรับชมอยู่ดีๆ Live Well อย่าลืมว่าคนสร้างสรรค์ใช้ชีวิตสร้างสรรค์ ดูแลตัวเองทุกท่าน สวัสดีค่ะ